สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับมะปรางวิรการใน Rama Variety นะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่ามะปรางยึดช่วงนี้จากพี่แอร์มาแล้วค่ะ ช่วง Health Aware นะคะ เพราะว่าเขาบอกมาว่าช่วงนี้มะปรางจะได้ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งของสวยๆ งามๆช้อปปิ้งเวชสำอางช้อปปิ้งของที่จะทำให้มะปรางขาวเท่าพี่แอร์นี่ที่นี่เลยค่ะที่ Rama Health Shop นะคะ มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของโรงพยาบาลรามาเองเลยค่ะ ที่คิดโดยคุณหมอผลิตโดยคุณหมอและขายโดยโรงพยาบาลเองค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาซื้อแล้วมารีวิวให้ทุกคนนะจ๊ะ ไปดูกัน นี่
สนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อะไรเนี่ยรามา ทำไมมัน สิบ อี ทำไมมันสองว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเภสัชมาเองเลย สินค้าที่เป็น best seller ของ Rama Health Shop คืออะไร
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ได้ดูกันแล้วจ้ะ คืออะไรเหรอคะ
สำหรับตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า
ค่ะ
Rama Petroleum Jelly ค่ะ ตัวนี้เป็นไขมันนะคะที่สามารถทาบริเวณที่ต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ลดอาการผิวแห้งกร้านได้ค่ะ
ก็คือเป็นลิปบาล์มก็ได
เป็นลิปบาล์ม้ได้ ทาเปลือกตาก็ได้ หรือข้อศอกหรือบริเวณที่
ทาสองด้านๆก็ได้ให้มันชุ่มเหมือนเราแบบ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดสองด้านก็หมักซะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ชาทาแล้วก็นอนไปได้เลย ทิ้งไว้ทั้งคืน
อ๋อ
ใหม่ล่าสุดของเรา Rama Vita ทู อี และ เท็น อี นะคะ ตัวนี้จะเด่นในเรื่องของ Antioxidant นะคะ หรือปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ที่เป็นสาเหตุของความหมองคล้ำและริ้วรอยค่ะ
ที่ทำให้เกิด
อีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือ Rama Cream Base นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมนะคะ สีขาวไม่แต่งสีแต่งกลิ่นนะคะ จุดเด่นของมันคือมันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ แล้วก็ลดความแห้งกร้านให้ผิวได้ Rama Gentle Top to Toe Wash ค่ะ
รามา Gentle Top to Toe Wash
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวเส้นผมและหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ตามชื่อเลย Gentle Top to Toe
Gentle บอบบาง
ใช่
อ่อนโยน
และใช้ได้ทั้งร่างกายเลยค่ะ
นี่เป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งออกมาด้วยใช่ไหมคะ
ตัวนี้เนี่ยในความเป็นจริงแล้วคือถูกใช้ในการจ่ายให้คนไข้ของทางโรงพยาบาลรามาธิบดีมาอย่างยาวนานเลย
ก็คือใครที่ติดใจ ใครที่แบบแพ้ง่ายๆ
ใช่
นี่เขาบอกว่าพาราเบนก็ไม่มีน้ำหอมก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ และปราศจากสารเมทิลไอโซไทอะโซลิโนนและเมทิลไอโซคลอโร
มันคืออะไร <laughs> เนี่ยอยากรู้จังเลยไอ้เมทิลเมทัลนี่มันทำให้เราเป็นอะไรอะคะ
ไทอะโซลิโนน ค่ะ ตัวนี้เป็นสารกันเสียเนาะที่ว่ามันจะเกิดอาการแพ้ในคนกลุ่มค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าพาราเบนอีกด้วยนะคะหมายถึงว่าใช่ค่ะ
อ๋อเหรอคะ ก็คือใช้ได้ตั้งแต่สระผม
สระผมสบู่ล้างหน้าได้หมดเลยค่ะ
ล้างหน้า
All in one ค่ะ
แล้วตัวไหนคะ จริงๆ หนูเปิดใจได้ทุกตัวเลยนะคะ หนูอยากซื้อหมด แต่ว่าโชคดีว่าวันนี้มีเภสัชกรมาแนะนำ
ได้เลย ความจริงติดค้าง มอยเจอไรเซอร์ หรือครีมให้ความชุ่มชื้นอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
รามาโคครีม
พี่กระปุกชมพูคนนี้
ใช่ค่ะรามาโคครีม
โคครีมคืออะไรมันเป็นครีมลิปเจนเหรอคะ
ตัวนี้เนี่ยครีมจะค่อนข้างหนักมากกว่า เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆนะคะ ต้องการลดความแห้งกร้าน หรือคนที่เป็นผิวเป็นขุยแห้งแตกทาตัวนี้ดี เพราะว่าจะให้ทั้งความชุ่มชื้นและกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ
อันนี้ที่แกะคือซื้อแล้วนะ
<laughs> ตัวสุดท้ายตัวนี้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดช่องปากค่ะ ตัวนี้ชื่อว่ารามามา วอชค่ะ สูตรเกลือนะคะ
หนูไม่ค่อยใช้เลยเพราะหนูกลัวเวลามันแสบปาก
อ๋อ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลย เพราะว่าตามชื่อเลยค่ะ เป็น salt formula นะคะ ก็คือส่วนประกอบหลักจะเป็นเกลือ หลังบ้วนหลังใช้เนี่ยจะไม่ได้รู้สึกแสบเผ็ดร้อนใดๆ แต่จะมีรสรสเค็มเล็กน้อยนะคะ แล้วให้ความรู้สึกสดชื่นค่ะ
อุ๊ยทำไมโรงพยาบาลรามาถึงทำตัวนี้ขึ้นมา นี่คือแสดงว่าก่อนที่เราจะมาขายคือให้ผู้ป่วยใช้มาก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ ทุกผลิตภัณฑ์ที่วางจำหน่ายที่หน้าร้าน Rama Health Shop นะคะ ได้ถูกผลิตแล้วก็จ่ายจริงให้คนไข้ของทางโรงพยาบาลรามาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาอย่างยาวนานเลยค่ะ ดังนั้นหมดกังวลเรื่องความปลอดภัยได้เลย จะเอาตัวไหนเพิ่มไหมคะ
ไม่มีค่ะ ตอนนี้อยากได้ทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งที่อยากเห็นคืออยากเข้าไปเห็นกระบวนการผลิตห้องที่เพราะว่าของเราอ่ะ
อ๋อ
เราเป็นคนคิดเองใช่ไหมคะคิดเองผลิตเองขายเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ คิดสูตรเองเลือกส่วนประกอบเอง แล้วก็วางขายจำหน่ายจ่ายให้คนไข้มาค่อนข้างยาวนานดังนั้น เดี๋ยวพาไปดูได้นะคะ เดี๋ยว
จะดีเหรอคะ ไปกันค่ะ
<laughs> ไปเลยค่ะ
ไปข้างในกันทุกคน ตื่นเต้นมากทุกคนคะ ตอนนี้นะคะมะปรางอยู่ในจุดที่คนทั่วไปไม่สามารถเข้าได้นะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ เพื่อพี่มะปางและผู้ชมรายการ Rama Variety ค่ะ ต้องให้เข้ามาเยี่ยมชมแน่นอน
จุดนี้คืออะไรคะ
ค่ะ จุดนี้คือโซนบริเวณ เอ่อ ห้องผลิตยานะคะ ของหน่วยงานผลิตยาโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ใช่ ตรงนี้เห็นทำอยู่เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นโซนยาใช้ภายนอก ยารับประทานและน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ
อ๋อ
ค่ะ กำลังทำกันอยู่เลยค่ะ
ว้าว ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ของเต็มเลยนี่
ทางนี้ก็จะเป็นพวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆค่ะ ที่เราเอ่อรับเข้ามารอเตรียมที่จะบรรจุยาค่ะ ก็คุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะ กับทางเภสัชกรนะก็จะมีการคิดค้นหาสูตรที่เหมาะสมในการรักษาคนไข้แต่ละโรคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าส่วนประกอบแต่ละตัวเนี่ยเราคัดสรรมาแล้วนะคะ ว่ามีโอกาสในการเกิดการแพ้ค่อนข้างต่ำนะคะ แล้วก็เลือกใช้เฉพาะส่วนประกอบที่จำเป็นเท่านั้นในการผลิต เอ่อ ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหนึ่งตัวเนาะ
อืมมันก็จะลดความเสี่ยงของการแพ้ต่างๆเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่แล้ว เหมือนว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยจะผ่านการจ่ายกับคนไข้จริงๆมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ผลการรักษาที่ดีมากๆเลย ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ หลักๆเลยก็ สิ่งที่ต้อง concern คือต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยแพ้สารอะไรในส่วนประกอบนั้นๆ อันนี้ไม่ได้หมายถึงทางแบรนด์รามาอย่างเดียวนะคะ ในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะ เราก็จะต้องศึกษาส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนาะว่ามีสารที่เราแพ้หรือเปล่า ก็ถ้าไม่มีก็สามารถเลือกซื้อใช้ได้ตามสภาพผิวหรือสภาพความต้องการของผู้บริโภคได้เลยนะคะ หรือผู้ที่สนใจเนาะ แต่ถ้ามีอาการแพ้หรืออาการผิดปกติอะไรเนี่ยรบกวนต้องหยุดใช้ทันทีแล้วก็ปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกรายการนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้าน Rama Health Shop นะคะ อยู่ชั้นสองของศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่แบรนด์ของทางรามาธิบดีอย่างเดียวนะคะ ยังมีแบรนด์สุขภาพอื่นๆเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรรนะคะ
อืมแล้วช่องทางออนไลน์
ช่องทางออนไลน์อาจจะมีมาให้ติดตามกันในเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจจะติดตามผ่านทางช่องทาง Rama Channel หรือว่าหน้าร้าน Rama Health Shop ได้เลยค่ะ
แอบกระซิบเมื่อกี้ได้ยินคุยกันมุบมิบมุบมิบเหมือนว่าจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช่ค่ะ
แอบ แอบก็ได้ยินมาดังนั้นทุกคน
กระซิบ แอบกระซิบเสียงดังให้คุณมะปรางได้ยิน <laughs>
แอบกระซิบเสียงดังดังนั้นทุกคนนะคะติดตามในเพจได้เนาะ
ได้ค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ออกมาไม่เกินกลางปีนี้แน่นอนค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มให้ความชุ่มชื้นเหมือนกันค่ะ แต่เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
เอ้ยสุดยอดเลยวันนี้ขอขอบคุณมากนะคะเภสัชกรเอิงนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่มะปราง
ขอบคุณนะคะที่พาชมให้ความรู้แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเรา
ค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ